ที่มาอุดหนุนประจำเลยครับ
อะไรครับ
มาอุดหนุนบ่อยไหมครับ
อ๋อไม่ นานๆมาที
สี่เป็นโต๊ะใหญ่นะอยู่ฝั่งตรงข้าม
ตอนเรานั่ง มาเลเซียนั่งอ่ะ
Welcome to Thailand.
โอเค thank you. 好食无小妹？
啊？
你话好食未？
对对。
几时来？
啊？
几时来？
几时来啊？
啊，啥物来？来几工？哦，两工会对了。โอเค thank you.
ครับเชิญครับพี่
ยังไงบ้างครับ
ดีครับดี
ดีครับนะ
ครับผม
ทำไมธุรกิจ
ครับครับผมดีครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับพี่
ฝั่งนู้นจะเป็นของเตเทศกับของพวกเกลือถ้าคุณพี่สนใจไปถ่ายฝั่งนู้นก็ได้นะคะ
โทษนะคะ
ขายก็คึกคักขึ้นนิดหน่อยครับ ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น ก็มีลูกค้าแขกมาเลคนกรุงเทพเนี่ยก็ทยอยเข้ามาที่หาดใหญ่ก็เยอะขึ้นครับผม ต่อไปน่าจะดีขึ้นครับ
อยากจะฝากไปถึงอะไรกับรัฐบาลบ้างครับ
เออก็ อยากให้ ทำให้เศรษฐกิจให้มันดีขึ้น ก็ให้มีเงินโฟลว์ในระบบมากขึ้น ก็ทำให้ คนมาจับจ่ายใช้สอยได้ดีขึ้นครับครับผม
เปิดมือ
ใช่คึกคักเยอะเลยนี่พอเปิดประเทศปุ๊บ
ครับ
นั่นแหละเพราะว่ามันดีขึ้นไง แต่หาดใหญ่เรายังไม่มีท่องเที่ยวไง ตรงจุดนี้
แต่อยากจะให้
มีการท่องเที่ยวขึ้นกัน นั่นแหละเพราะว่ามันดีขึ้น มันดีไงการค้าขายมันดีขึ้นนั่นแหละแต่ว่าการท่องเที่ยวของในหาดใหญ่เรายังไม่มีไง
ครับ
จุดขายของเรายังไม่มีเลยว่าต้องมีอะไรบ้าง
ครับ
คืออาหารการกินมันโอเคอยู่แล้วบ้านเรา
ก็หาดใหญ่นี่คือเรื่องอาหารการกินหลากหลายนะ
ใช่แต่ว่าเรื่องการท่องเที่ยวมันยังหาจุดไม่ได้